อ่า
ไอ้รักแท้ก็โดนสกัดน็อกยกสอง โอ้โหตึมเลยคนแม่ง มวยหมัดต่อหมัดใช่ไหมสกัดกับหมัดต่อหมัดเราก็ไอ้รักฝีมือเราหมัดเนี่ย
แพ้ไอ้หมัดนรกแตก
ทีนี้ก็
โอ้มีแต่มวยหมัดในรายการนี้ไอ้สากเหล็ก
ใส่บางขาน้อยน้องยกสองนั่น
ฝีมือ
ฮะ
ฝีมือเขาบอกเขาเป็นมวยฝีมือ
ฝีมือในถีบสองชั้นเลยเนี่ย
เหรอ
ปังปัง ปัง เนี่ยมีลูกนี้มี
ลูกนี้ไอ้ลูกเนี้ยโดน
ฝีมือ
เอาพี่ติ้ง
สามารถที
พี่ติ้ง เป็นมวยฝีมือไฟเดียวมั้ง
เฮ้ยนาราต่อยมาโดนนับด้วยโดนอะไรอ่ะหมัดใช่ไหม
ฮะพี่ติ้ง
มันคอสหมัดไปที่เรา
ฮะ
เป็นมวยฝีมือไฟเดียวชนะมาเฟือง
นั่นไปนะมัน หรือว่า ถลำไปไงมันคอสแต่โดนนะ
ย่านดิ
นอกนั้น
ไม่มีอะไรเลย
ย่านมัด
นอกนั้น
เขา
ป้อง
มันก็วุบไปเลยวุบไปนิดเดียว
วูบไปเลย
นาลาน
โดนนับ
นาลานชกมวยมามีฝีมือไฟเดียวเนาะต่อยก็มาเฟืองแม่นบ่
บอกฝีมือตลอดฝีมือเยอะ เพิ่งมาตอนไหน
บ่การแรกก็มาเฟือง
หลังๆนี่เอง
ว่าซั่น
ต่อยกับพี่หกขนนะเนี่ย
ก็ต่อยกับตัวเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วยังดูหลัดเนินนี่มีแต่
ครับ
หกขน
ฝีมือเนี่ย
เป็นแสนครับ
ยังเป็นแสนอยู่ตอน
คู่รักคู่แค้นนะพี่ก้อง
แรกอ่ะ ขึ้น
สองครั้งแรกแพ้แกนะ
ครับ
เราไม่เคยได้ยินนะ
ครับ
เรารู้ว่าเมืองสุรินทร์ไอ้หนุ่ยมันล่อเป้าไอ้ตีทิศไอ้ตีทิศเป็น
มวยหมัดแน่นะพี่ก้อง
ว่าอาจารย์ระวังหมัดนะเมืองสุรินทร์ต้องมีหมัด
หมัดอะไรเขาบอกเขาฝีมือค่ายเขาทั้งค่าย
เตะ
<laughs> ฝีมือ
ไปจะบังอะไรไม่รู้เนี่ยตรงนี้เขียวหมดเลยอะ
ฮะ
ก็ตอนแรกไฟแรกสองไฟแรกก็ชนะขาด
คำว่ามวยฝีมือเขาใจบ่ฝีมือมันต้องมีมือกันบ่ล่ะฝีมือได้เขาเอิ้นมวยหมัดเก่งๆอ่ะ
แล้วถ้าฟรีตีนน่ะ
ฝีมือต้องแบบสามารถเนี่ยสมัยฝีมือ
เออ ไม่อันนั้นมวยหลากหลาย
ไหน
เออมีหมัดมีเท้ามีเข่ามีศอกฝีมือต้องเอามืออย่างเดียวไง <laughs> เอามือต่อยอย่างเดียว
อันนี้มวยหมัด
เออนั่นแหละเขาเรียกฝีมือเพราะใช้มือไง
เขาต่
ฮะ
อยมีต่อยหมัดก็ได้
ไม่ก็ใช้มือไงเขาใช้มืออย่างเดียว
ช่วงหลังมาออกตีน
มีครั้งหนึ่งได้ถามมือหนึ่งตีกับไฟน่ะ
ดอกแข้งเข่า
ใช้มืออย่างเดียวเขาเรียกมวยฝีมือ
ที่คู่ต่อสู้ย่านจนเป็นลมอ่ะ
โปรโมทกับอามิงอ่ะ
คนแทบบ่ได้เล่นแน่นอนนั่นล้าน
อามิงไง
คือที่จ้องแน่นี่เนาะแต่ละแอะ
ใครเป็นคนตั้ง ชื่อให้ครั้งแรกเลยครับ
อะไรอามิงกันบอก
สากเหล็กนี่มันเป็นนักข่าวต้องรู้ใครมันตั้ง
ฮะ
มาจากนักข่าวแล้วครับ
นักข่าว
เขาแกต่อยโป้งหลับโป้งหลับเหมือนกันนะ
นักข่าวตั้งให้ทั้งนั้นแหละ
ต่อยกับอามิงกับโปรโมทยังคักเลยวะ
คิดได้ไง
โอ้โหโปรโมทแม่งคนแม่งตึม
ครับ
โอ้ยคน
เลยในเวทีอ่ะ
ไฟแรกที่นารานโดนน็อกผมไม่ได้ไปดูไง
สากไม้มันบ่หนักปานใดนะครับ
ไปดูไฟแก้มือ
สากเล็กมัน
ไฟนารานชนะอะนะ
หนักก็ไป เก่าๆ สาก
ไฟแรก
ไฟแรกก็ต่อยกันลงแล้วก่อนไง
ไม้มันบ่ปานใด
ไอ้
ครับ
ต่อย
นั่นเนี่ย
ไม้มันเบา
กันนั่งนิ่งๆแล้วแต่
นัก
ไว้
มาต้องใส่กันไปใส่กันมา
ปล่อยมาก
โป้งเลยครับแม่น
แกฮุกซ้ายซ้ายโดนแล้วบู๊บู๊เลย
เพราะน้ำมิงเขาหมัดเขายาวนะเขาสูงเขาฮุก
ยาวโหแม่งยาว
แล้วหมัดเขาคมเขาฮุกป๊อ
ทีนี้ ก็ยาวกว่ากันเยอะน้องเนี่ย
นารานขยับเข้าไปป๊อ
แล้วก็ฮุกผมโดน ไปเลยตอนนี้
ผมไฟแร
เป๋ ไม่ลงไม่นับนะไม่นั่นนะ
กไม่ได้ดูนารานไปดูไฟแก้มือ
ยังยืนจะสู้ต่อนะแต่ขาไม่ไปไง
แต่ทรงมวยหมัดกูก็ได้อยู่นะเนี่ยทรงนี้แหละ
แล้วตอนนี้เป็นไงไม่รู้น่ะ
มันต้องอย่างนี้เนาะ
อามิงเป็นไงตอนนี้อามิงพี่มิง
วันนั้นหลายเดือนแล้วแกโทรมาก็บอกผมมัน
สบายดียัง
เขาบอกจะกลับไปที่บ้านหรือเปล่าไปรักษาไปรักษา
ไปนวดหมอแขกอะ นวดน้ำมันอะ
อ๋อแต่แกเดินได้แล้วเด้
เป็นอัมพฤกษ์
แกคนบ่สบายบ่
เดินได้ละ
มือเงี้ยอยู่เงี้ย
บ่สบาย
เออ
โอ้
แต่ก่อนว่านี่แหละกินเหล้านี่กันหยอกกัน
แต่ก่อนก็เข้ามาค่ายทุกวันแหละ
มาทุกวันนะ
เมื่อนั้น
เออ
ไม่เมาก็ไม่มา
วันนั้นใส่
เออ
เขากินช้างสองขวดมาสองขวด
เสื้อ
อ่า
ก็เมานารามไปฉีกเสื้อทิ้งทุกวัน มาใส่เสื้อขากลับต้องถอดเสื้อกลับอะ
ใส่เสื้อสีขาว ไอ้แขนสั้นเนี่ยเขาหมุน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 แล้วมันขาดไงไปแล้วจับแม่งฉีกคอก
อ่า
อืมชอบ
คอก ไอ้ล้าน
ชอบไปแกล้ง
ทุก
บ่เจอ
ชอบไปแกล้ง
คนจับ
โป้งบ่ล้าน
แก
โป้งแล้วจับเสื้อฉีกขาดหมด
บ่ย่านบ่
ไอ้เหี้ยฉีกเสื้อกูอีกแล้วมึงฉีกกูกี่ตัวแล้วเนี่ย
หัวเราะกัน หยอกกัน
แกกินเบียร์ช้างอ่ะ2 ขวดแกก็เมา
ก็คนเมาหมัดอยู่แล้วไงคนเมาก่อนนี่แหละ
แกเป็นแอลกอฮอล์ซึมแล้วเนาะ
บ่ นักมวยเนี่ยฮะ
เบียร์ก็เมา
โดนๆเห็นกันนี่มันสิ แพ้ใจ
อันนี้
แตก
มันก็มาอยู่ที่ค่ายศรียธงใช่ไหมมันก็นอนกับพี่เนี่ย ไอ้นลินเกียรติปากช่องอ่ะ แต่นี้มันก็คิดว่าตอนมันยังไม่มาอยู่มันคิดว่าเราสามารถสอนศิลป์เนี่ยเป็นมวยเงินแสนนะ
ชาญชัยกับรุ่นเดียวกันไง เนี่ยถ้าพูดถึงคนแรกอะ
คงไม่มานั่งคุยกินข้าวมันอ่ะ ก็มาก็นอนด้วยกันกินข้าววงเดียวกัน
หูเลยมันออกมาเลย ในสมองมันศูนย์
มันก็บอกว่ามันเรียน
มันเตือน 10
ตั้งแต่ป .1 อ่ะ จนป .6 อ่ะเรียนไก่ติ๊กไก่ชันชัยอ่ะ
แสนเชิง 09 จำไม่มาหัว
ก็มันเป็นมวยเงินแสนมันไม่คุยเลยก
ปืนทองปืนไทย ปืนทิอง 05ปืนไทย07แสนเชิง 09 ชาญชัย
นข้าวก็ไม่กิน เรียนมันด้วยกันอ่ะซ้อมอยู่ด้วยกัน ก็เป็นมวยเงินแสนมันแบบมันไม่คุย
10 จำได้หมดเนาะ พอในเมื่อดังๆบอก
ก็มันมาซ้อมอยู่กับพวกเรามันก็คิดว่าเราเป็นแบบไอ้ติ๊กไง
ให้เขียนซื้อมาเลยว่า
บอกผมคิดว่าพี่ชาติพี่มาดพี่หลองเป็นแบบเฮ้ยกูไม่ถือตัว
เป็นร้อยบ้านสิท้ายถึงเกือบหมดนะว่า อันนี้เพิ่งโอโต้จริงด้วยนั่น
กูไม่ได้เป็นคนงานอะไรเงี้ยเนี่ยเรา
พอเห็นซื้อเห็นหน้าจำได้เลย
เราก็นอนกับพี่จะนอนมุ้งเดียวกัน
บอกกันทีเดียวบอกกันทีเดียวเห็นหน้าที่
แล้วก็ไอ้นี่ไอ้ซุปเปอร์น้อยอ่ะ
ทีหลังก็เห็นก็หู้แล้ว นี่แล้ว
มาซ้อมอยู่พี่
พวกคฤหาสน์พวกอย่างเนี่ย
มาต่อย ไฟที่สองชิงแชมป์กับพระหัตถ์เล็กวันที่ชิงแชมป์โลกอ่ะกิมโตโรมัน
คฤหาสน์ก็11 วีรพลก็ 11
ได้แชมป์อ่ะ แล้วมันไม่เสียใครนะ
และยอดคุณพุ่มใจพุ่มก็13ก็13
มันโดนปลด ใหญ่อะไรไอ้เนี่ย
อ๋อ
ไม่พี่ชาติไปไหนไป
มันไอ้นี่ไงรับจำนำรถไง
พี่ชาติไปไหนไปช่องจอมเหรอ
เออ
ไปเล่นบังไฟวะ
ไม่
เอาช่องจอมมีแต่บังไฟเด้
เชอรี่
มันนี่
นะ
ไอโยเอาเชอรี่
เขาเล่นบังไฟกัน
บอล
ตัวใหญ่แล้ว
ใช้พาสปอร์ต
รู้มันมีบ่อนอยู่แต่
ยางต่ำเจ้าของ
มันมีบังไฟด้วย
ตั้งรับบ่ทันเลยกูจะต่อยมัดจังไดนะบ้าน
นี่ไง
สู้เขาคืนเลยแหละ
ไผ
นี่ไง
ตีไฟแลบหายกเลยแหละ
นี่ เนี่ยเชอรี่อ่ะ
อ่า
ครับ
อ่า
เนี่ยไปช่องจอมา ถ่ายหน้าบอล โลเย่น เนี่ย เจอไอลี
เสมอแดงใดต่อยเชอรี่โอ้ยตาย
ตีเข้าใช่ไหม
สู้เขา
เออ
หนีบ่ออก
หนีบ่
เออหนีบ่ออกก็ว่าได้อย่าว่านั่นเออ
เฮ็ดจังไดแล้วกูต่อยบ่ทันแล้ว
หนีบ่ออก
มัดก็ต่อยบ่ทันแล้วมันเข้ามาเลยแล้ว
เสมอแดงได้บัดนี้กรรมการเข้าข้างได้เลย
พอแล้วเขาตีขึ้นแล้วไง
อ่า เชอรี่เขาดุคือหยังนี่
เออพี่ตีเกือบนอกเลย
อ่า ฉลามดำฮะแม่นบ่
พี่ตีเข้ามันเกือบนอกเลยนะ
แน่นอน อ่า มีเข้าพร้อม
มาล่ะมึงแลกกูเอาจนดอกปัง
เออ
ปังขึ้นแล้ว
อ่าเด้ง
มันหนีไม่ออกแล้ว
เด้งสู้เลยมันเถอะ
เด้งสู้เลยเหรอ
อ่าแน่นอน
ไปถามมันเลยพ่อมันน่ะนะ ได้เสมอกันเดือดอีก
ไฟแรกไฟสองแพ้ขาด
มาขาดเลยปลายนิดเดียว
ว่า
ปลายยกหาน้อยเดียว แรกปลายมันนั่นเนาะ
อ่า ล่มบ่เรื่องใด
มันเมื่อย
อ่า
ตีพอทันมัน
นางล้านนี่บ่เคยตีครับไอ้
ไอ้ร้านแม่งไปเร็วจริงว่ะต่อยมวยดีทั้งนั้นเลยว่ะอ้าวมึงนับบอกให้นับไปฟังไอ้ฟังไง นับไปฟังก็นับไปเดียวไอ้มนัสศักดิ์ก็ต่อยน็อกพรศักดิ์น้อยก็ต่อยน็อกสิงห์แดงก็น็อกพรไอ้แมวน้อยก็น็อก แล้วก็ไอ้แสนเชิงก็
เนี่ย นี่น็อกไหมหกหนเนี่ย
น็อก นี่จะน็อกเราเพราะอะไรวะนอน
เขา ก็มาแก้มือครั้งที่สามนะ
ไปเตะกวาดนะ
เห็นฟาดแลนเนี้ย
โอ้โหเนี่ย
แล้วแกล้มไปแล้วขาแกมาขัดขา
เอ้ยแกล้ง
ผมก็ล้มตามแล้วศอกเนี่ยไปลงแทกคางกันปั๊บ
เนี่ย โอ้ลุกมาเมา
ขึ้นมากันเมาเงี้ยเดี๋ยว ผมก็ต่อย
เฮ้ย
อ๋อไม่ได้โดน
คนเรา
เสร็จผมเลย
มันทับกันแกล้งกันเนี่ย
กรรมการจะนับมากแกเมาอ่ะ
ก็นี่โดนกินคอเนี่ย
เราเห็นฟาดลานแกแล้วขาแกมาโดนเราแกล้มอยู่ล่างฮะเราก็ล้มเลยแล้วพอดีเลยศอกมันลงปั๊บกระแทกคางแก
ไอ้เนี่ยมันกวาด อย่างนี้นะ กวาดนี้ไปล้มอย่างนี้นะทับปุ๊บ
แล้วขาเขาไปอยู่เนี่ยมันก็ปัดเราล้มไปด้วยไง
ก็ลุกไปก็นี่นะ
แล้วศอกแล้วมันล้มไปมันกระแทกคางมันคือมันนั่นลานเมาอ่ะ
ไม่ค้างเลยคอเลยคอเลย
โอ้ ดังกึกคิดว่าเสร็จแล้วผมมาต่อย มันแล้วก็หมดยกพอดี
เมาเกือบโดนนับ
โอ้น่าล่างชนะ
อยู่ด้วยกันไง
โอ้ไอ้น้ำพ่วงก็ไม่ได้ต่อย
เพียวเครือเนี่ย น้ำพุนน้ำเพียวอยู่เครือเดียวกันไง
ธรรมดาเราพยายามมัดแน่
อ๋อเขามาซ้อมอยู่ค่ะ
เลยหาไม่หามาพี่หน
ไอ้หำสองหนเนี่ยมา
เหรอ
แม่งรถไปแต่กระดอเหี่ยวหมดเลยนะว่าจิบหอย ทำบาปว่าจิบหอยเธอทรงชัยแม่ง
ดอยเหี่ยวเรือนบ่มี
น้องทุนเนี่ยก็ เมามัดย้อนหน้าร้านเลยเนี่ยเนาะ
ฮะ
เมาย้อนฉันนี่แหละ
จะหล่นไม่หล่นนะมันมือมันของเหนียวฮะ
ครับครับผมเห็นคลิปนะครับ
ไม่หรอกมันแรงเราไม่มีไง
ผมเห็นดูคลิปนะโอ้
เราลดเยอะไง
จะลงแหล่ไม่ลงแหล่
แรงไม่พอไง
ลดต้อง6 7 7 8โล
8 กิโล8 กิโล
นั่นแหละ
63 เหลือ 55
แล้วที่ต่อยให้ใครหัวยังโกนเนี่ยไอเชียนนะ
ฮะ
ที่ไม่ได้ซ้อมได้ไม่ถึงไม่กี่วันนะต่อยไอเชียนไอ้หำ
วิ่ง8 เช้า
ไอเชียน
ไอเชียนที่ศึกมาใหม่อ่ะที่บวชศึกมาใหม่นะ
แม่ง
วิ่งได้8 เช้า
ยังไม่ทันศึกแล้วแม่งให้กลับค่ายแล้วไอ้ชิบหาย
เป็นพระอยู่ในวัดเนี่ยผมบอกว่า
แม่งโทรเลขบอกมีรายการให้ศึกด่วน
โทรเลขไปตามเนี่ยมีโทรศัพท์ด้วยล่ะ โทรเลขไปตามเพื่อเปิดอ่านปุ๊บคนน้องสาวให้พวกเด็กเอาไอ้เพราะว่า 3 กิโลบ้านวัดจากบ้านไป3
เอาไปให้ที่วัด
กิโลใช่ไหมเอามาให้เราเปิดฉีกดูปั๊บ ศึกเมื่อไรกลับค่ายด่วนมีรายการโชว์กูคุยให้เราคิดในใจเหลือเวลา8 วัน
แรกบวช9 วันก็ดูเลิกศึกไม่มีเลิกศึกไม่มีเราไม่กล้าศึกเดี๋ยวแม่งบ้าไม่บ้าก็ตายนะอยู่แม่งเดือนนึง พอศึกมาป้องกันศึกมาธรรมดาอยู่วัด2 วันอยู่วัดแรกต้องอยู่3 วันนะศึกแล้ว
ไม่ได้อยู่เลยไง
อันนี้อยู่วันนึง ครูไปตามให้กลับค่ายเลยไม่ต้องอยู่แล้ว ซ้อมเลยลด9 กิโลป้องกันแชมป์112ปลาน้ำหนักปลาก็ไป60 โลโอ้โหกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนไม่เคยสวดมนต์เลยอาจารย์ลองท่านก้องสวดมนต์ทั้งมั่งไงเนี่ย <laughs> กินเสร็จนอนแล้ว ลดน้ำหนักแทบตายโอ้
เรา8 กิโลเพราะอะไรวะ
60 กิโลต่อย51อะ
ฉันต่อย 55ต่อย55น้ำหนัก 63
ลดจนโอ้ย แล้วซ้อมได้ 2 อาทิตย์กว่าประมาณ10 15 16 17 วันต่อย ลดน้ำหนักสักโอ้โห 9 กิโล
ไม่นายได้ 17 วันเรา8 วัน8 วันชกนะ
นี่มันลดก็ต้อง60 โลแล้วต่อย51อ่ะป้องกันแชมป์กันมันอ่ะ
อันนี้ ก็ในรถไป
ก็เสีย112วันแล้วมาชิงมัน 118ทุบซะ
ชนะน็อกมันไฟเดียว ไฟที่บวชมาเนี่ย
<laughs> อันนี้ ยำไอเชียนซะ
คุบทรายป้องแม่งคุบกบเลยมากราบตีนเราเลยเว้ยที่แม่งวิ่งลุกได้มาวิ่งมาฟ้าไม่ปล่อยเลย เราก็หมดไปตามนั้นแหละเนาะ ยกสองนะต่อย
แล้ว ลูกเจนนันยายกวงเขาพาไอ้ต่อยไปต่อยอเมริกา ไอ้เชียนเขาก็พา ลูกบุญธรรมอะไปหาผมที่ค่ายนะพัทยานะไปไอ้ตุ๊กคู่กับเมียมาอีกหน่อยอะไอ้เชียนกับไอ้มาเรียไปหาเราเงี้ยนอนค่ายอะไรเงี้ยไปโรงแรมมาแมวนอนมึงเนี่ยนอนค่ายนอนเรียงเงี้ย แล้วตก ซ้อมไม่เสร็จก็
และขึ้นและนายขึ้นคนไหน
ฮะ
และขึ้นเอาคนไหนมั่ง ไอ้ที่นอนเรียงอ่ะ
ไม่นอนกันมันก็นอนกับผมอะ
อ๋อ
ผมที่นอนเป็นท่อนๆนอน
อ๋อนึกว่าจะขึ้น
เราจะไปเปิดแรมมันไม่ยอมไปนอนนี่แหละ แล้วตกเย็นก็ซ้อมไม่เสร็จขอพี่จิ๋มออกไปพาไปนี่ไปกินข้าวเงี้ย
อืม
แล้วก็โทรมาดิไอ้เชียนไม่อยู่ค่ายเขาโทรมาจากอเมริกาไอ้เชียนก็อยู่กับพวกผมเนี่ย
อ่า
ก็กลับมา เคยกลับจากอเมริกาโอ้โหยำไอ้เชียนอะลูกดัมเบลอะ
อืม
มันทุบที่โค้งอะ แล้วธงชัยก็โทรชาติ แล้วเขาโทรครูเขาบอกครูก็โทรไปที่ค่าย ชาติมึงเอามาด่วนเลยมาถ่ายรูปวันนี้ต่อยกับ ไก่ชมพูเพชร ชิงแชมป์118เราเสีย112ให้มันเนี่ยชิง118แล้วคนนี้ ถ่ายรูปแล้วเดินไปห้องน้ำนะไอ้เชียนมึงโดนยำป่ะ แต่ไอ้เนี่ยปัตเตอร์รูๆไอ้แผ่นขาวๆเนาะไอ้มันข้างละ10 กว่าแผ่นน่ะมันโดนอะไรอ่ะมันก็ดัมเบลทุบกูทุบที่โครงอ่ะลงหมดเลย สองข้างนี่20 กว่าแผ่นไอ้ปัตเตอร์ไอ้ที่แก้ปวดฟันไอ้เป็นรูๆอ่ะ ไอ้เชียนมึงโดนมามันซ้อมมัน เดินมันเรียกเราไปห้องน้ำเปิดเสื้อให้ดูอ่ะ โอ้มันทุบมันรอดูดัมเบลอ่ะ มันทุบมันซ้อมไม่เชียนอ่ะ โอ้โห แล้วต่อยกันมานะต่อยไอ้เชียนนะ ใช่ เอาแค่แพ้ชนะพอนะห้ามฟันศอกนะ นี่เขาเหมือนกันชาติไม่ฟันศอก <laughs> เอาแค่แพ้ชนะกัน
วันนั้นมันซอยเชียนแตกไง เชียนแตก
แล้วมันก็เดินมาชาติอย่าลืมนะ
มาแล้ว แตกแล้วแตกเลย
ห้ามฟันศอกอ่ะ
เลือดโอ้โหเลือดไอเชียนแม่งปิด ปัดนี่เราไปต่อยมาแม่งวิ่งฟ้าเลย
อุ้ยเราเห็นไอ้เชียนโอ้โหมันรอดูลำดูทบที่โค้ง แปะปัตเตอร์ไอ้ที่เป็นรูๆเนี้ยข้างละ10 กว่าแผ่นนะ แล้วถ่ายรูปยังไงมันให้แกะออก อะไรเทรนเนอร์ชื่ออะไรอะไรฟ้าสางสอนลูกเมืองราชนะ ดึงออก แล้วก็เอาน้ำมันมวยทาไอ้ที่มันแปะไว้ แม่ง เจ้าไปเทียนนอนแล้วทุบด้วยลูกดัมเบลไอ้ดัมเบลลูกข้าง2 กิโลเนี่ย ทุบเนี่ย เราคิดดูปั้มนะปั้มไม่ถูกใจมาปั้มชั่วโมง2 ชั่วโมงแม่งโยนระเบิด น้อยหนาขึ้นเวทีอ่ะไอ้ต่อย <laughs> บอกโอ้โหชิบหายระเบิดมาตาย สลักหลุดแม่งตายมันปั้มไม่ถูกใจแม่งโยนระเบิดขึ้นมุมบนทีอ่ะ
เราก็จับ
อะไรต่อยมันยาวมันก้าวพรวดลงเลยวิ่งกันน่ะ
เราก็ไปเก็บแล้วแกะสลักแล้วโยนใส่แม่ง
แม่งบ้าไอ้เหี้ย
ไม่ต้องโยนแม่มัน
ต่อยกับไผก่อน
ต่อยกับสมิงหนุ่มพ่อธวัชชัยไงสมิงหนุ่มเลือดระยองตัวเดียวกัน
สมิงหนุ่ม
แต่ร้านเทะเนี่ยนะ
น็อก
อ๋อเนาะ
ยกสามเลยว่า
พอปล่อยไป
พักยกสองบอกพลิกเลยเพราะว่าหมดยกสองปุ๊บนี่
ปล่อย
มันเหลือเวลาประมาณ20 วิเองสินะมันถึกแทงแล้วถึกแทงปุ๊บเอาเก้าสิต่อยมันตลอดมันสะดึงจังหวะสิขานี่สะดุดเลยนี่
อ่า
มันก็ชาติเนี่ยมันก็เต็มเต็มนะบัก
อ่า
เต็มในหงายท้องตึง ลุกขึ้นมามันก็จุกตัวหนอกคนเรา มันต้องเอาตัวรอดก่อนแล้วนี่กระโดดตึงตึงตึง
อ่า
หายใจไม่ออกนะแล้วโอ้โหทีนี้มาเว้ยมานั่งเก้าอี้ปุ๊บโอ้โหตาถลนแล้วเว้ยแรงใส่เจ็บมากมึงจะไม่สู้เขาจะไม่สู้เขาลงมาไม่ต้องชก ไปเลี้ยงจะนวดไม่ต้องนวดแม่มัน
น้ำก็ไม่ให้แดกเลย
อีกคนหนึ่งยายน้ำกินบอกไม่ต้องไงน้ำแม่งกินว่ะ2 นาทีอ่ะ พอออดกริ้งกริ้งกริ้งเราก็กัดฟันขึ้นมายกจุกอยู่
อืม
ขึ้นยกสามปั๊บโอ้โหกรรมการสั่งมือชกกูไม่การมวยแล้วกูไปอย่างนี้เลย
อ่า
ไปอย่างนี้เลยเนี่ยเอาไปจิ้มไปจิ้มไปแล้วได้ประมาณนาทีกว่าๆมั้ง
อ่า
มันติดแต่มุมขาวที่จะเข้ามามุมขาวที่มุมระฆังอ่ะ
มุมระฆัง
ไปแล้วก็โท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  โทลงวิ่งขมุมเอาหันไปมองไม่นับ สองเที่ยวอ่ะสามเที่ยวอ่ะ
ดีใจ อุตส่าห์ดีใจ
ก็สาดีใจแล้วกรรมการมันงุนเงินงุนเงินนี้ใช่ไหม
คือว่าจะนับนะ
ไปก็ใส่แล้วป้อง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 มันโดนทุกมันไง
อ่า
ป้องป้องป้องออกวิ่งวิ่งเขาหันไปมองอีกกรรมการไม่นับอีก สามเที่ยวจนว่าหงอยไป
อ่า
ต่อยคู่สาม
สรุปเป็นไงบ้าง
สรุปแล้วคู่หกเนี่ยยังไม่รู้สึกตัว
อ่า
อ๋อ
มันโดนไปสามชุดไง
มันสะสมมันสะสม
สะสมแบบ
โอ้ยโดนหนักเนาะ
โดนแบบเมา ดับเบิลเมาอ่ะสามชุดอ่ะ
มัด
โดนตอนนั้นเนี่ย
นับแต่ที่แรกนะทีนี้
แบบมัดมัดตอนนั้นกับมัดบ่ค่อยหนักแต่มันสะสม
เฮ้ยมันหนัก หนักไม่หนักไม่รู้นะดูอัปคัดก็โดนอ่ะนี่ก็โดนอ่ะนี่ก็โดน
ฮุกก็โดนนะ
เย็บต่อยตรงก็โดนอะไรก็โดนหมดอ่ะโดนเราวิ่งเข้าบุ้มนะหันไปมองแม่งเสียไม่นับ
โอ้ย
เอา
นาล้าน
สามชุดอ่ะ
นะ นาล้านตีเงิน
ชุดที่สาม 45,000ตอนหลังปุ๊บเนี่ยก็แบ่งครึ่งเราก็ดูแลตัวเองไง
อ่า
ที่เมียลูกเมีย
บ้านเช่าข้าวซื้อนะ
ใช่ลูกเมียอยู่อะไรอยู่ไง
บ้านเช่าอยู่ข้าวก็ซื้อกินเองบำรุงตัวเอง
แล้วมึงจะเอาอะไรไปเก็บอ่ะ เงินก็ได้ไม่รู้อะไรป่ะไปเบิกที่ได้นิดได้หน่อย
อืม
ไม่ได้ตอนป่วยเปิ้ลอยู่ตอนหลังรักแท้ตอนหลังก็จริงอยู่แต่ว่าเราดูแลตัวเองไง
อืม
ใช้จ่ายดูแลตัวเองบำรุงตัวเอง
อืม
ลูกเมีย ลูกก็สองคนแล้วช่วงนั้นใช่ไหมล่ะตัวเล็กกำลัง อ่อนแออ่อนแออยู่
ตอนนั้นพี่มานั่นละ
รับ3 ครั้งเกือบเดือน
เหรอ
แล้วคุณเธอจะเอาอะไรเก็บมา
เหรอ
ไปเบอร์แม่งไอ้เยิดมาบอกไม่มี
ไป บอกคน ถ้าเข้าไปเนี่ยเปิดประตูก็มี
เหรอ
เออ
ประตูไอ้กระจกเหล็กอยู่ใช่ไหมใบประตูเหล็กอยู่เข้าไปปุ๊บเนี่ย ผมกระดอไปครับเอาละครับพี่น้องครับผมขอเบิกเงินครับเดี๋ยวกลับบ้านแม่ผมป่วยนอนโรงพยาบาลครับไอ้ยันแม่มึงไปแล้วแม่มึงจะหายไม่ใช่หมอ
เหรอ
เราก็ต่อยกลับ เนี่ยโอ้โหแกโหดชิบหาย ด่าเลยชี้หน้าด่าเลยบอก
เหรอ
ว่ายัดแม่มึงไปแล้วแม่มึงจะหายมึงไม่ใช่หมอนี่วะนี่ไอ้วันเอาเรื่องเงินกูนะคิดในใจนะ
เออ
ไอ้เงินกู
ค่าตัวกูไม่ได้ขอมึงนะ
ค่าตัวกูยังไม่ได้เลย
เออ
ต่อยคู่มาดเนี่ยไฟแรกไง ค่าตัวบอกได้200,000ใช่ไหมอะไรที่ในสูงสุดในชีวิตการชกมวยคือได้ค่าตัว200,000ครั้งเดียวแต่มันก็ใช้เวลานานเหมือนกันตั้งแต่26 ใช่ไหม
ไม่มีเวลามาเป็นก้อนนะ
ได้มา3 ครั้งไง ไปเบิกได้3 ครั้งก็จะได้เกือบเดือนน่ะ แล้วก็ถามว่านายเก็บได้ไหม
เนี่ย ผมต่อยกันนะหยิบสดเลยอ่ะถ้ามึงไปเลย60,000เราบอกครูเก็บไว้ก่อนเอาไปนอนเดี๋ยวแม่งโดนขโมย เดี๋ยวเช้าผมเอาแล้วก็ไปฝากธนาคาร
เนี่ยทอง2 บาทเนี่ยห้อยไว้อยู่รถตะปูในห้อง แม่งพวกลักไปกินซะ
เออ
แล้ว
อ๋อ
ต่อยนาราน 100,000ต่อยพันมงคล
เนี่ย เลี้ ยง ดูพวกลูกน้องเนี่ยเต็มอยู่เป็น 10นะ
120,000นะ ต่อยสมิงหนุ่ม 130,000
อยู่ในค่ายเหมือนกันนะ
ข้ามไปล่ามเนินอ่ะ
เต็มหมด
หยิบสดเลย
พวกน้องพวกอย่างมาแต่บ้านลูกหลาน
ว่ามวยเนี่ยเขาต่อยข้ามว่ามาเงี้ยเขาต้องจ่ายสดไงต่อยเสร็จเขาเอามาเอาเลยครูนับให้เห็นเลยอ่ะเนี่ยมึงได้นะ130,000 120,000เราก็บอกครูเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว
นี่ไม่เคยเห็นเงินค่าตัวว่ามาเป็นก้อน
ไว้เดี๋ยวไปหลับนอนอยู่ค่ายแม่งโดนขโมยใช่ไหมนะ
กี่ก้อน 10,000 โอ้ย 100,000รู้ว่ามี10ก้อนเนี่ยสิบปั้นเนี่ยรู้อยู่
เดี๋ยวเช้าผมค่อยเอาแล้วก็ไปฝากธนาคาร
บอกทุกครั้งนะ
เออ
ถูกต้อง
แกบอกหมดเราอย่างนี้ไม่รู้ค่าตัวเรารู้นี่
อ๋อครับ
แค่บอกเราแค่บอกเรา
สมัยก่อน
ย้ายมาต่อยพระเดชศึกอะไรข้ามฟากไปอะไรเนี่ยนะสามารถสาม
จะ 300,000กว่าสุดขึ้น
ได้ 250,000 280,000อะไรเงี้ย ขึ้นมาโอ้โหเบิร์
แบ่งพันเป็นสีม่วง
แบบเมื่อก่อนแบงค์พันไม่มี
แต่ก่อนแบงค์พัน
เต็มที่แบงค์ร้อยก็แบงค์ร้อย
แบ่ง 500แบ่ง 500
แบงค์ 20เนี่ยโอ้โห
แบ่ง500ใบใหญ่จำ
ตั้งนี่
อ๋อ
แบ่ง500แบ่งใหญ่
นะเรารู้ค่าตัว
แล้วก็มีแบ่งร้อยไง
แล้วให้เราน้อยเราก็ภูมิใจกูรู้ค่าตัวนะแต่ช่วงหลังอะ เนี่ยเราต่อยพวกศักดิ์มงคลต่อยนารานอย่างเงี้ย เขาให้ไฟละแสนชาติมึงต้องการใช้เงินป่าวะเงี้ยบอก ครูใช้เงินนะเอามึงเอาไป10,000นะครูมา90,000นะแล้วเรารู้ตัวไม่เป็นไรแล้วก็อยู่เหมือนลูกกับพ่อเนาะดูแกมา พอทีเรา